สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับก็เป็นตอนกลางคืนครับตอนนี้พี่วาฬก็อยู่ตรงข้ามกับตลาดปฐมมงคลครับมันจะมีร้านตู้ตุ๊กตาอยู่ครับตอนนี้คือสายเถื่อนเขามารอเราอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ว่ากลางคืนเนี่ยที่นครปฐมครับมีอะไรบ้าง
Okay.
นี่ครับเข้ามาตรงนี้นะครับทุกคนเราก็จะได้ยินเสียงโวยวายของสายเถื่อนครับทุกคนเอาอีกแล้ว
แต่ขาแข็งว่ะตัวใหญ่ แข็ง สวัสดีครับ
โวยวายทุกที่
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาตรงข้ามกับตลาดปฐมมงคลเนาะ
อยู่เขาเรียกว่าข้างท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตครับตลาดสมมงคล
นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับท็อป
เปลี่ยนแล้วเหรอ
เป็นท็อปเดลี่ครับร้านนี้เป็นร้านอะไร
ร้านคีบตุ๊กตาไงสัตว์มึงถามไปร้านอะไร
มา โทษครับหมายถึงว่าร้านนี้เป็นร้านลักษณะตู้เป็นแบบไหน
คราวนี้มีตู้สองแบบรวมกันครับคือ
อ๋อเหรอ
เป็นตู้สไตล์เหมือนร้านไอแลนด์คือต้องเข็นขามาก่อนแล้วหมุน อีกอันหนึ่งเป็นตู้ลาก
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าลักษณะตู้เป็นยังไงแล้วก็ตั้งแต่พี่วาฬมาร้านกับสายเถื่อนนะครับที่พาเข้ามาตามรอยเขาเรียกว่าตามรอยสายหื่นเนาะ
ครับ เอ้ยใส่เสื้อพองใส่เสื้อพอง
อ๋อตามรอยสายเถื่อนครับทุกคนแต่ละร้านเนี่ยที่พี่วาฬไปกับสายเถื่อนเนี่ยไม่เหมือนกันเลยเนาะ
ไม่เหมือนครับมัน
ลักษณะตู้ไม่เหมือนกันสักร้านเลยซึ่งถามว่าดีไหมก็ดีนะพี่วาฬรู้สึกว่าเอ้ยมาร้านที่นครปฐมคือแต่ละร้านไม่เหมือนกันเลยลักษณะของตู้เข้าท่าดีครับ
ใช่ใช่ ต้องลองฝึกครับลองฝึกแต่ว่ามันได้อารมณ์คนละอารมณ์คนละ feel
เดี๋ยวมันจะมีร้านลึกลับอีกร้านหนึ่งครับเดี๋ยวพี่วาฬคิดว่าเดี๋ยวก็คงต้องหาโอกาสมาครับทุกคนอยู่แถวบางเลนครับทุกคนโอเคไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศร้าน
โอเคมาครับบริการร้านครับ
มาแนะนำหน่อยครับมาที่ครับ
ครับผม
เอาเต็มที่เลยครับ
อันนี้ก็เป็นตู้นี่นะครับเขาเรียกต้องขาอ่อนมาก่อนถึงจะหมุนได้
ลักษณะเดียวกับร้านไอแดงก็คือว่า
ต้อง
หลบสิครับ
ไอสัตว์
ก็คือว่าจะต้องเอาขาออก
เอาขาออกมา
ครับ
แล้วก็ค่อยกดคนแล้วคนได้ตลอด
คอยกดคน ได้ตลอดซึ่งตู้นี้พี่วาฬมีปัญหาครับ
<laughs> อย่ารู้ครับอย่ารู้เรื่อง
<laughs> ก็ไปดูนะครับลิงก์ตรงนี้นะครับว่าพี่วาฬมีปัญหาการกดกับตู้อย่างนี้ไงอันนี้คือ
ตู้เหมือนกับแบบเมื่อกี้เลย เหมือนกันที่ต้องขามาก่อนแล้วก็ค่อยกดหมุนได้ตลอด
อ๋อ ก็คือหมุนได้ตลอดเหมือนกันเนาะอันนี้ก็คือว่า
ใช่
เหมือนกันเนาะลักษณะตู้เหมือนกันเอาอันนี้มีคนคันอีกแล้วทุกคน
นี่ครับนี่ดูนี่นี่มาดู
ดูครับ
<coughs> นี่ครับไปมือเห็นไหมคนได้ไหม
อ๋อแล้วเวลากดสีเขียวได้ไหม
ได้
ลองกดได้ลองกด
เดี๋ยวให้มันคนก่อนตัวนี้ต้องเข้าเป็นพืชหงาย
<laughs> คือแบบมาถึงก็ไม่พูดท่านทำเพลงเลยหยอดเลย
มาไม่มีใครรัก
ไหนดูสิเป็นยังไง
เออไม่มีตัวเล่นด้วยแหละเออ
เรียบร้อยครับ
มันจะมีข้อดีคือหมุนได้ตลอดเวลาเราปล่อยพลาดแล้วยังเตาะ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 ได้แต่ข้อเสียมือคือ30
เตาะได้
วิมึงต้องคีบไม่ทันด้วยไง
ก็คือมีเวลาเป็นตัวกำหนด
ถ้าไม่มี ใช่แต่ถ้าเป็นตู้อีกสไตล์หนึ่งที่สไตล์ร้านยุคถุงเนี่ย
ครับ
มันสามารถคนไปก่อนแต่หยุดแล้วมือไม่สามารถจากคนได้นะจากคนได้ก็ใส่เหรียญไปเหรียญหนึ่ง Okay.
อ๋อ
แต่มันจะเป็นแบบ double click คืออะไรอ่ะกดได้2 ครั้งเอ้ยได้ก็เป็นแบบเครดิตได้2เครดิต
ครับ คือ พี่วาฬอยากจะให้สายตรวจพูดให้รู้เรื่องครับทุกคนสายเถื่อนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องครับเอาขออีกทีได้ไหมฮะเอาอีกทีดิเมื่อกี้
กูงอนแล้ว
<laughs>
ตัวนี้เมียไม่รัก
อ๋อเอาอันนี้คุณเปิดแผลเองนะอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
อ่ะ เฮ้ย เทคสอง นี่คือตู้ลาก
<laughs> เดี๋ยวหันกล้องดูก่อน
แล้วอันนี้คือตู้ลาก
เดี๋ยว ไหนเอ้า
คีบกล่องเฉยเลยครับโกงไอ้
เฮ้ย อ้าวโกงอีกแล้วนี่แทงกล่องอ่ะนี่
เขาให้คีบหนีผู้ มันแทงกล่อง
เนี่ยดู
มึงใจเย็นไอ้สัตว์
เซียนชาร์จเนี่ยมัน
เขาอธิบาย
เซียนชาร์จมันโรคจิตอ่ะมันเห็นกล่องไม่ได้อย่างนี้นี่ อันนี้คือตัวโชว์ไม่ใช่เหรอ
ได้เลยครับได้
ใช่ได้
ได้เลยครับพี่
เลยครับ ได้เลยครับ
จริงๆผมไม่อยากให้พี่ให้อ่ะ
ได้แล้ว
ต้องให้เพราะกูเคยบอกแล้วต้องให้
อ๋อต้องให้
มึงจะคีบสไปเดอร์แมนมาก็ได้
เออที่สไปเดอร์แมนให้ผมดูหน่อย
โอ้ จะเอามันลงมายังไง
เฮ้ยลองดู
เกี่ยวขายเพื่อ
เขี่ย สไปเดอร์แมน
ขัดไอ้นั่น
เอาอีกกล่องก่อน
ยังไม่ทันไปดูตู้นู้นเลยอันนี้คือแทงกล่องเหรอ
เอาอีกกล่องก่อน
แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่แทงให้ดู
เจ้าของร้านนี้พลาดซะแล้วบอกว่าเจอเช้ามาตัวใส
เออ เซียนชาร์ปนี่ตัวแทงเลย
ตัวสอยของอะไรนะของโชว์
ใช่ อ๋อ
ไอ้เหี้ยเช้ามันอายกล้องเหรอ
เออพอเจอกล้องเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกที
เจอกล้องหมุนหลบ
เดี๋ยวเพิ่งมึงจะค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นอธิบายตู้ก่อนอันนี้เป็นตู้ลาก
อันนี้นะครับ คือตู้ลากอ่ะทุกคนดูตู้ลาก
ครับ ก็คือมันจะไม่มีตัวหมุนนะ
อันนี้ก็คือคนไม่ได้
คนเล่นได้ครับ คนเล่นอยู่คนเล่น
หมายถึงคนนะครับ
คุยเรียกคุย
อ๋อคุยไม่ได้นะอันนี้ก็คือตู้ลากก็คือว่าลากตุ๊กตาไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวมันจะขึ้นแล้วเราปล่อยเขาเรียกขาระเบิดตู้นี้เป็นตู้เขาเรียกตู้จีนนะครับก็คือเราจะเล่นแต่ตัวบนอย่างเดียวตัวข้างล่างเล่นไม่ได้มัน
ตัวข้างล่างเล่นได้ไหมสมมติเราเล่นตัวนี้ได้ไหม
ได้แต่มันเยอะกว่าจะมา
สมมติถ้าเราเล่นตัวข้างล่างไอตัวสีหมวกสีม่วงตัวเนี้ย
มึงจะเล่นเฮียอะไรก็เรื่องของมึงให้มันเล่นให้ได้แล้วกันโอเค
ทำไมดุจังเลยวะช่วงนี้
เดี๋ยวครับตอนนี้ครับเจ้าของร้านครับผมถ่ายนิดนึง
ครับ เดี๋ยวนะฮะ
ไม่สนใจเลยครับติดลงแรงอยู่
อ๋อลงแรงอยู่
ลงแรงอยู่
อ๋อ
ลงแรงอยู่
อธิบายไปได้แล้วก็ลงแรงพร้อมกันได้เลยครับ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวดาวร่วง
ครับผม ได้ครับได้ครับ
ครับร้านอยู่ที่ไหนครับ
ร้านอยู่บริเวณท็อปเดลี่ตลาดปฐมมงคลนะครับก็จะอยู่บริเวณศูนย์การค้าสยามพลาซ่าแต่ก็
ครับ อ๋อสยามพลาซ่าตรงข้ามตลาดปฐมมงคลเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ใช่แต่ก็ ใช่ครับ ก็เปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนครับ
เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเลย
ใช่ครับใช่ครับก็จะเปิดปิดค่อนข้างดึกเนื่องจากว่ามีลูกค้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างเยอะ
walk in เข้ามาเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค ไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูเนาะบรรยากาศของร้านนะครับ
ครับผมนี่มึงดูเซียนชักกันเลยครับ
โอ้เสียนชาบเอ้ยเห็นกล่องแทงไม่ได้เลย ตั้งใจมากอ่ะ มันก็แทงได้จริงๆว่ะ
มันได้มาเหรียญหนึ่งแล้วจะไม่ได้จริงได้ไงวะ
อ้าว
เอาเหี้ยแล้วไง
บันเทิงแล้ว ทิมไม่หมดเลยมันจะทิมยังไงอ่ะทิมได้จริงๆนะเนี่ย
เฮ้ยมึงโดนมาให้หมด
หมุนไม่ทันหมุนหนี
หมุนหนีหมุนหนี
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ยับเยินยับเยินคุยด้วยอะไรด้วยยับ
แล้วดูนี่ช้าจะเอาไงกันเนี่ยกล่องมันลงมาข้างล่างแล้วเนี่ย
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ดูเป็น แล้วที่อันดู
อันนี้เป็นคนที่สองที่กล่องหมุนได้นะ
อุ้ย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 
อ๋อนี่เป็นคนที่สองเหรอครับ
ผมก็ตั้งล่อไว้เนี่ยครับ
บอกเอาไซเบอร์แมน
เนี่ย ตัวนี้ยังคืออ้าว
เป็นช้าทำอะไรอ่ะ
เหมือนกูไงเล่นเอามาออกได้ทำไมกูออกไม่ได้วะ
นี่ไง
เออ
ไม่อันนี้สายมันโค้งเยอะ ถ้าสายโค้งน้อยๆหน่อยมันจะติดเลยเอาไม่ออก สวยงาม
สวยงาม
<laughs> นี่ฮะได้กล่องมากล่องหนึ่งเห็นไหม ต้องถ่ายรูปไปเลยครับนี่
ถ่ายรูปไว้ว่าอันนี้คือคนขโมยกล่องเรา ขอบคุณครับ
โอเคครับ
อันนี้เหลี่ยมหมีภูเหลี่ยมอะไรนะครับ
เพื่อเสียบขาหน้าครับ
โอเค
มันจะได้แบบนี้ ก็ง่ายๆครับแบบนี้แค่นี้เอง
นี่เสียบขาหน้า
ใต้คางไม่ออกใต้คางได้แบบนี้แต่ว่า
นี่ครับ
โอกาสหลุดสูง
อ๋อ
คือเสียบขาหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ
ทุกคนดูครับถ้าใครมาเล่น
นี่คือเสียบขาหน้า
เพมเพิร์ด
แพมเพิร์ดขาหน้า
ไม่เอาแขน
ใช่แพมเพิร์สหน้าแต่เวลาเล็งมันต้องเล็งให้มันชิดขอบชิดเขาเรียกอะไรนะติดโคนขาไว้นะครับ
ไม่เอาแขน
ผมก็ตั้งอันเนี้ยแต่ผมก็ตบอัดคางมาหมดเลย
ก็ลองดูครับ
ลองดูใครจะพี่
ลองดูครับลองดูครับโอเคพี่ดิว
ใส่ซิลิโคนอย่างนี้
ลองดูอันนี้พี่ดิวกิโลหนึ่งนะครับตากล้องของช่อง
เฮ้ยฝั่งนู้นเลย
สายเถื่อนอ้าว
อ้าว
อะไรของเขาวะ
มึงนี่แต่ขี้พี่อะไรปรึกษากูบ้างไอ้สัตว์
แล้วเวลาที่คีบเนี่ย คือไม่มีกล้องอ่ะคีบได้
เฮ้ยฝั่งนู้น ไอ้เรื่องไอ้กล้อง
อายกล้องเอาเวลา ไปถ่ายในคีบไม่ขึ้น
เขาบอก
เข้าแขนครับตกครับ
เขาแขนเรียบร้อยครับแหมก็มานะ
ถือว่า
ถือว่ามานะ
ลองมาดูเซียนช้าเนี่ยลองดูนี่ อันนี้ต่อหน้ากล้องนะ
ตัวนี้ง่ายตัวนี้ง่ายแมวง่ายครับ
แมวง่ายนะครับ
หมดตู้ครับเชิญครับ
แมวนี่เหลี่ยมไหนครับพี่
เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
คอ
คอครับใช่คอแขนหน้า
balance เน้น balance
เน้น balance นะครับ คอกับแขนหน้า
โอเค
แต่ตู้นี้หมุนได้อารมณ์มากครับอารมณ์โมโหขึ้นเลยครับจ๋า อย่าให้กูพูดครับจะพาไปส้นตีนเลยครับ
ไม่เข้าครับ หลุดครับ
ไม่เข้าครับดูทุกคน
อายกล้อง
เซียนเช้ามันหายกล้องนี่ทุกคนเซียนเช้าก็จะลุยให้ดู
เรา
หาคนเชียร์อยู่เนี่ย
หลุดครับ
หลุดครับ
หมุนหลบไปนิดนึง
ก็อยากให้หมุนเยอะๆมัน ได้แค่นี้
ป๊าบ
หมุน
ไม่หมุนนะไม่เข้า
เอาละครับ
ชาบอกมีกล้องกูไม่เอา
100
100ครับทุกคน2ตัวคุ้มนะเนี่ย แทงกล่องนี่โหดมากอ่ะ
ได้โมเดลด้วย และได้ตอนที่กล้องไม่ได้ถ่าย
ใช่